ธาตุดินน้ำลมไฟ
เออ
แต่วันหนึ่งเนี่ยธาตุไฟเนี่ยเขาอยากจะยึดครองโลก
เออ
แล้วก็เลยผมได้รับบทเป็นแอง
แองคือ
เนนน้อย
อ่า
อวตารลงมาเป็นธาตุลม
นี
เพื่อมาช่ว่ยกอบกู้โลกครับผม
จริงๆพอเราดูแล้วเราชอบตัวละครตัวไหนหรืออยากเป็นตัวไหนตอนที่
เออ
จริงๆแล้วก็อยากเป็นตัวแองเนี่ยแหละครับเพราะว่าก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วอะธาตุลมนี่เทพสุดแล้ว
เออ เออ อ๋อก็คือเอาเรียกว่าเป็นตัว MVP ของเรื่องเลย
ใช่ชอบ
เออฝากเชิญชวนนิดนึงพี่พอสำหรับใครที่แบบอายุบ้านอยากจะหาแบบซีรีส์หาหนังดีๆดู
22 กุมภา
ต้องบอกเลยนะฮะก็ช่วงนี้ Netflix เขาทำซีรีส์ออกมาได้น่าดูทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องนี้บอกเลยว่าน่าดูมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนตั้งแต่ดูสมัยที่เป็นการ์ตูนมาแนะนำเลยต้องมาดูซีรีส์ของ
เออ ค่ะ
Netflix เรื่องนี้นะครับผมเณรน้อยเจ้าอภินิหาร
เออ
AvatarTheLastAirbender นะฮะฝากด้วย 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ Netflix เท่านั้นนะ
นี่ อ่า เออมาที่ผลงานล่าสุดของคุณพอส
ครับ
เป็นยังไงฮะคุณพ่อ
ฮะ
ผลงานล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุดเลยเป็นผลงานของเรา
ครับดีครับ
ยังไงพี่พอสวันนี้มัน
เรื่องราวเป็นยังไงความรัก
คือเราใช่ไหมที่บอกว่าเรามี
ที่มันมีอักษรย่อมา
อ๋อที่มีอักษรย่อใช่ไหม
เออ
คือเอาจริงนะรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะหลุด
เฮ้ยทำไมคือเราอยากเปิด
คือผมเนี่ยใช้ชีวิตปกติมาก
จ้ะ
เพื่อนในวงการเนี่ยเพื่อนดารารู้หมด
เออ
แล้วเวลาผมไปเพราะผมไปกับลูกตลอดนะผมก็ไปพาไปโรงพยาบาลพาไปแคมปิ้งตั้งแต่6
เออ
เดือนแล้ว
โอ้
พาไปตลอดแต่ว่า ไม่สงสารที่
เออ
ได้ยินนะ
แล้วลูกไปช่วยกางเต็นท์ด้วยนะ
ลูกไปช่วยกางเต็นท์นะฮะตอกสมอไม่ใช่
เออ
แล้วถ้าไม่พาไปเจอนักข่าวบ้าง
เอาจริงอ่ะไม่ได้ปิดเลยมันข่าวว่าซุกลูกใช่ไหมไม่ได้ปิดใช้ชีวิตปกติแต่ผมแค่ไม่รู้ว่า
จ้ะ อืม
คือจะต้องบอกยังไงวะ
จะเปิดตัวยังไง
ไม่รู้
แต่ว่าหลายคนอืม
พี่ย้อน กลับไปวันที่รู้สึกว่าเรามีลูกมันคือยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
อ่าอ่า
ความรู้สึกที่มีครั้งแรกใช่ไหมเฮ้ยมันคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรา
อืม
นะครับผมแล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคน ดีสักเท่าไหร่นะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆดีขึ้นครับเพราะว่านอนน้อยขึ้นนะฮะเพราะว่า
เออ พอมีลูกแล้วดีขึ้น <laughs> ทำงานเยอะขึ้นเออ
เลี้ยงเอง โอ้แรกแรกเหนื่อยฮะ3 เดือนแรกเพราะว่าตื่นทุก2
เออ
ชั่วโมง
อ่าเด็ก
แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าผม
เหรอ
ลูกนอนทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วลูกตื่นประมาณ ตี 4:30
เออ
ตี 3:30อะไรเงี้ยอย่างเมื่อคืนตื่นตี 3:30
เออตอนนี้กี่เดือนตอนนี้กี่เดือนแล้วพี่พอส
พี่ขออนุญาตถามไปนิดนึง ขออนุญาตถามนิดนึง
ตอนนี้กี่เดือนแล้วลูก
ตอนนี้เหรอตอนนี้ 9 เดือนครับ
ตอนนี้กี่เดือนแล้ว อ๋อ
เพิ่งผ่านมาวันที่
ชื่ออะไร
4ฮะ
ชื่ออะไร
น้อง
น้องโฮม
ชื่อจริงเลยนะ
น้องเลยนะ
ชื่อจริง
น้องโฮม
เชอพัท
เชอพัท
ชื่อเล่นชื่อน้องโฮม
โฮมโฮมบ้านน่ะเหรอ
โฮมบ้านเหมือนแบบบ้านของเรา
งั้นพี่ขออนุญาตถามนิดนึงแม่ของน้องยังไงครับพอส
เออ
อะไรนะครับ
แม่ของน้อง
คุณแม่ของน้องยังไง
เอาจริงต้องบอกก่อนนะว่าคือแม่น้องอ่ะเขาเป็นคนนอกวงการนะครับแล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่าสมัยนี้ก็คือสื่อมันก็มีทั้งหมายถึงว่าคนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแม่เขาก็ขอไว้ว่าเฮ้ยอย่าเอาตัวเขาเข้ามาอยู่ในสื่อด้วยผมก็อยากจะเคารพสิทธิ์ส่วนตัวของเขาด้วย
จ้ะ อืมอืม อืม อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราไม่ค่อยลงรูปแฟนรูปอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วนะ
เออ
คือเคยมีช่วงหนึ่งลงแล้วก็มันมีปัญหานิดหน่อยผมก็เลย
มีบทเรียน
ชัดเจนนะตัวนี้ก็คือจะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเอาไว้
โซเชียลเราคือไว้สำหรับการทำงานไปเลย
ส่วนใหญ่จากการทำงานถ้าสังเกตไปดูโซเชียลผมลงแต่งานที่ทำ YouTube
เออเออ
แล้ว ปกติก็เป็นคนไม่ได้แบบว่าถ่ายรูปอะไรเยอะแต่รูปลูกมีประมาณพันกว่ารูป <laughs> ถ่ายไว้เยอะ
จะได้ลงไหมจะได้ลงให้เห็นบ้างไหมพี่พอส
ฮะ เอาเดี๋ยวลงให้
เออ
ถ้าตอบข่าว
คืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้
ขอสัก10 รูปได้ไหม
วันนี้เลยเหรอต้องลง
วันนี้
ข่าว
คืนนี้เลยเพราะคนรู้ทั่วประเทศแล้ว
เหรอ มีลูกใส่ชุดตรุษจีนอยู่
อ่า ขอสัก10 รูปได้ไหม
หมดร้องเลยนะพี่มี
ขอสัก10 รูปได้ไหมคืนนี้
เลยเฮ้ยไปดูในไอจี
อ่า
เพราะที่แบบเวลาเราไปข้างนอกแล้วคนเห็นเราอุ้มลูกเขามีทักไหมว่านั่นลูกเพราะหรือว่าเป็นแค่น้องชายหรือว่ายังไง
อืม
เขาทักผมก็แค่บอกว่าลูกครับ
เออ
ปกติแต่ผมก็ยังงงว่า คือผมก็ใช้ชีวิตปกติมากเลยนะเพราะว่าคือลูกจะอยู่กับผมตลอด
อืม เออเออ
ทั้งตื่นทั้งตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยพาไปข้างนอกพาไปโรงพยาบาลหรือว่าพาไปแคมปิ้งไปเที่ยวเนี่ยอยู่ตลอดแล้วผมก็ไม่ได้ปิดอะไรใครถามก็บอกอ๋อ
อืม
ถ้าพี่คน
ลูกครับ
พี่พอความตื่นเต้นตอนที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะเป็นพ่อคนแล้วตอนนั้นน่ะเรามีความตื่นเต้นหรือยังไงแปลกใหม่ยัง
ถาม ว่า
ตอนแรกอ่ะตื่นเต้นแล้วก็กังวลว่าเอ๊จะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะแต่ว่าไม่เป็นไรยุคนี้เรามีอากูครับ
ไงบ้าง เออ เออ Google
search Google ครับผม search Google แล้วก็ถามแม่ผมเองด้วยแม่ผมก็แบบช่วยถามว่าช่วงนี้ต้องทำยังไงต้องเสริมวิตามินอะไรไหมลูกต้องนอนกี่โมง
เออ เออ เออ
ทุกวันนี้ก็คือเลี้ยงลูกเป็นแบบเลี้ยงแบบฝรั่งอะครับเลี้ยงแบบ
เออบุฟเฟ่เหรอ
บุฟเฟ่ต์ <laughs> ก็6 เดือนได้เพิ่งหัด ทานเขาเรียก BLW
อ๋อ
ให้เด็กหยิบทานเอง
เออเออ
อ๋อ
แล้วก็ใช่มันมีเราไปดูนะ
เออ
BLW
เออ
ฝึกลูกทานเอง
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วก็เวลานอนก็ นอนห้องเดียวกันแต่ว่าให้เขานอนเอง
อืม
อ่า
เออ
พยายามไม่กล่อม
ไม่กล่อมไม่กล่อมไม่อะไรเลย
คือกล่อมตอนประมาณ6 เดือนแรกแต่ว่าพอหลังจาก6 เดือนก็ เหมือนกล่อมแป๊บแต่มันใช้เวลาฮะมันมีวิธีมันต้องวางแล้วก็ไม่อุ้ม
เออ ต้องเรียนรู้ไปอืม
โอ้ อะไรเงี้ยต้องค่อยๆฝึกตอนนี้ฝึกมาได้3 เดือนแล้วตอนนี้ก็คือ1 ทุ่มก็คือวางแล้วนอนได้เอง
อืม พี่พอสอย่างนี้ตอนนี้ปู่กับตา
ปู่ย่า
ปู่ย่าตายายก็คือตื่นเต้นเลยสิ
ปู่ย่าก็คือเป็นคนเลี้ยงถ้าเราออกมาข้างนอก
เออ
คือณตอนเนี้ยที่ไม่ค่อยได้เล่นละครเพราะว่าคืออยากใช้เวลากับลูกให้มากๆนะตอนนี้ก็คือก็ถ่ายแค่รายการทำ
อ๋อ
YouTube ซะส่วนใหญ่ก็คือวันไหนที่ผมออกมาทำงานผมก็จะฝากลูกไว้กับแม่
สั้นๆอ่า
ใช่แล้วคือแม่ผม
เออ
แต่ว่าแม่ผมเขาก็อยู่บ้านใกล้ๆผม
เออ
ที่ถามในการรีวิวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรที่ยากที่สุด
อืม
การเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
มันก็ไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวขนาดนั้นก็ช่วยๆกันเลี้ยง
หมายถึงว่าแต่
เออ
แต่ภาพของครอบครัวไงที่
คนเดียวเราต้องดูแลยังไงอะไรที่ยาก
อ๋อหมายถึงช่วงที่ต้องดูแลเหรอ
ล้างก้นหรือว่าการให้นมหรือว่าการอะไรยังไง
อืม
ชินหมดแล้วอ่ะจะเอาตอนไหนกี่เดือนว่ามาหรอ <laughs>
อืม พี่พอแล้วอย่างการแบบจากคนที่แบบเราแบบเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปแล้ววันหนึ่งแบบเราพอโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บแล้วมีลูกของตัวเองอ่ะมัน
คือ รู้สึกถึงคำว่าพ่อไหม
เออมันรู้ซึ้งบ้างไหม
รู้สึกเลยว่าตอนเด็กๆกูไม่น่าห้าวเลยหมายถึงว่าไม่น่านิสัยไม่ดีเลยรู้เลยว่า
เออ
เฮ้ย คือรู้สึกเลยว่ารักลูกมากอ่ะทุกวันนี้คือแบบเพื่อนจะชวนไปไหนไม่ได้ไปเลย
เออ เออ
คือแบบเฮ้ยลูกใครจะชวนไปกินข้าวเฮ้ยนัดเที่ยงนะ
อ่าก็จะมี
เพราะเดี๋ยว 4 โมงต้องกลับไปทำกับข้าวให้ลูกกินเพราะผมทำกับข้าวเอง
เออ
ใช่
กลัวกลัวลูก
ตัวยากไหมปรับตัวยากไหม
นิดนึงฮะ
อ่า
หลังๆออกไปเมื่อก่อนออกไปข้างนอกหลังๆมาต้องให้เพื่อนมาบ้าน
กลัวไหมกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกโตมาจะเราจะกำตามสนองหรือเปล่าตอนเราดื้อกับพ่อแม่อะไรเงี้ย
หมายความว่ายังไง
มันกลัวแม่เราเออเราเกเรตอนเด็กอะไรเงี้ยลูกเราจะเกเรไหม
ไม่กลัวเพราะเราเลี้ยงลูกให้เขาแบบว่า คือเราดูเยอะอะดูวิดีโอเยอะเขามีแบบเลี้ยงลูกตามหมอประเสริฐเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดูหมดแล้วก็คือตอนนี้ก็คือเราไม่ดุลูกไม่อะไรเพราะว่าก็9
ค่ะ
เดือนแล้วอันนี้เริ่มรู้เรื่องตอนนี้เริ่มยืนได้แล้ว เราก็ปล่อยให้เขาทำอยากทำอะไรทำแต่ว่าอยู่ในการควบคุมแล้วก็คอยดูแล
เออ
กลัวเหมือนเราไหมกลัวเหมือนเราไหม
กลัวเหมือนกัน
กลัวตรงจุดไหน
คือเป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนดื้อ
เออ
ใช่แต่ว่าโชคดีที่คือเหมือนผมอ่ะพาลูกไปข้างนอกตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ 3 เดือนเนี่ยก็คือออกมาเยาวราชผมยังเคยพามาเลย
อืม เจอผู้คนอืม
ใช่ฉันก็เจอผู้คนเยอะๆแล้วนะตอนนี้คือเขาอยู่กับใครก็ได้
ค่ะ
เขาเจอคนเขาก็
ไม่กลัว
ปกติไม่กลัว
ก็รับแขกเนาะ
ไม่กลัว
เออ เหมือนใครพอตอนเห็นหน้าลูกเราว่าเหมือนใครตอนเนี้ย
คนรับแขก
เดี๋ยวลงให้ดูเดี๋ยวรู้เลย
เพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าเหมือนได้ข่าวว่าเหมือนเธอ
บอกมาเลย เอาสำเนาถูกต้องแล้ว
อ่า
เขาบอกว่าเธอหลงมาก หลงลูกมากคือแบบ
หลงครับเพราะว่าตังค์หมดแล้ว คือของเด็กด้วยความที่มันเยอะมากเข้าใจไหม
อ่าอ่า
เราก็จะซื้อเยอะมาก ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อรถ ให้ลูกนั่งแล้วบังคับได้อะไรอย่างเงี้ยซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋ อ
ต้องเรียนรู้ไปอ่ะเพราะว่าเด็กๆเราซื้อเสื้อผ้าเยอะใช่ไหม
เออ
แล้วเด็กโตเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็ใส่ไม่ได้แล้ว
เออใช่
เออ
อะไรอย่างงี้
พี่ๆในวงการมีใครช่วยเลี้ยงมีใครให้คำแนะนำเราบ้างไหมพี่พอด
ส่วนใหญ่ก็มีถามพวกเพื่อนๆในกลุ่มพี่มี่พี่ซีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงเอง
เออ เออ คืออยากเรียนรู้ตัวเองว่าต้องทำยังไงอืม
อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าต้องทำยังไง
เออ
ยัง
พัฒนาการของเด็กน้องเป็นไงบ้าง
แล้วถ้าเปิดออกมาแล้วมีชาวเน็ตช่วยเลี้ยงเราจะรับมือไหวไหมฮะ
โอเคครับได้ครับผมช่วยๆกันได้
เขาจะดราม่าเยอะนะบางทีเขาแบบว่าจะแบบพอเลี้ยงไม่ถูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอเค
เออ
ฮะเลี้ยงลูกมันก็แล้วแต่เราอ่ะแล้วแต่พ่อแม่นะฮะเอาเป็นว่าเลี้ยงลูกแล้วลูกโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีของสังคมหรือเปล่าแค่นั้นพอแล้ว
เออ ทำใจหรือยังว่าถ้าเปิดรูปลูกปุ๊บลูกอะจะกลายเป็นขวัญใจแล้วเราจะตกกระป๋องแล้วนะ
เออ
คุณพ่อตกกระป๋องแล้วนะ
โอ้ก็ปีนี้ก็33แล้ว
เออ
ก็ ไม่กลัวตกกระป๋องครับอยากให้ลูกได้ดีมากกว่า
เออ แล้วโฮมเติมเต็มเรายังไงบ้างพอส
เออ
อะไรนะ
น้องโฮมตัวเป็นไง
โฮมเติมเต็มเรายังไงบ้าง
เอาจริงๆนะคือ มีช่วงหนึ่งนะที่ผมแบบว่าถ้าพูดตรงๆนะก็หมด passion กับบางทีการทำงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะมันก็แบบเบื่อที่จะแบบคือเหมือนเป็นคนที่ชอบออกไปปลีกวิเวกไปชอบกางเต็นท์ชอบไปอยู่คนเดียวไปเต็นท์กับเพื่อนหรือไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ
อ่า เออ อืม อืม
โคตรแบบใช้ชีวิตแบบเหมือนแบบเบื่อการทำงานเบื่อผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ฮะมีลูกแล้วรู้แล้ว
อืม เออ
ว่าวันนี้ต้องทำงานนะครับผม
เอาเพราะว่าเพราะอะไรชีวิตกับเพื่อนด้วย
เพราะว่าค่าเทอมแพงครับ
พอจะพาลูกเข้าวงการไหม
เขา ติดใครมากกว่ากันระหว่างแม่กับพ่อ
ตัวแล้วจะพาลูกเข้าวงการไหม
เออ
โอ้อยู่กับผมเยอะสุดครับเพราะว่าคุณแม่เขาทำงานเยอะ
อืม แสดงว่าเขาติดเราอุ้มถ้าเราอุ้มนี่คือเราเอาอยู่เลยใช่ไหมลูก
ใช่เราเอาอยู่แต่จริงๆแล้วลูกผมอ่ะคือฝึกให้บางทีเจอเพื่อนเยอะ
เออ
จริงๆแล้วใครอุ้มก็ได้เขาจะไม่ร้องแต่เขาแค่จะแบบ
อืม
งงๆแต่ว่าไม่มีร้องน้องโฮไม่มีร้องไม่งอแง
เออ
พอเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามนิดนึง
อืม
สถานภาพครอบครัวเราจริงๆคืออย่างนี้เป็นยังไงคือยังเป็นปกติครอบครัวปกติหรือว่าเป็น
ปกติครับปกติสบายสบาย
ไม่ใช่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
มากปกติสบายฮะก็ช่วยกันเลี้ยงครับแต่เอาเป็นว่าแค่ส่วนใหญ่ผมเลี้ยง
อยู่ด้วยกัน
เลี้ยงแต่ว่าคุณแม่เขาก็ยังอยู่
เออ
อ้าวอยู่ครับยังอยู่ครับคุยกันปกติครับไม่มี
ปกติดูแลปกติ
แล้วอย่างนี้
อ๋อ
อะไร
น้องโฮมถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจเพราะคุณพ่อต้องหาค่าเทอมเนี่ยทำไงคะ
เข้าวงการไหม
ดีเลยครับผม
เออ
พร้อมส่งลูกพร้อมรับงานครับผมตอนนี้ลูกผมยืนได้แล้วนะฮะ
อ่า
ดันของแท้แล้วทีนี้
ยืนได้แล้ว
control ได้ใช่ไหมโฆษณาทำอะไรยังไงเอียงซ้ายเอียงขวา
control ได้ครับไม่เป็นไรเรามีพี่เบิ้มเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว เป็นผู้จัดการ
เขาบอกว่าจริงๆคนรอบตัวเราอยากลงรูปลูกเรามากแต่เขาไม่กล้าลงกันจริงนะพี่พอส
ก็ปล่อยลูกก่อน มีเพราะอย่างพี่มี่พี่ซีอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนที่เคยเล่นละครเอาเป็นว่าเพื่อนในวงการแล้วกัน
เออ
คือมาบ้านผมบ่อยมากคือมาหามาเยี่ยมหลานแล้วก็แบบมึงยังไงเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเปิดเนี่ยก็เลยบอกว่ามึงกูเนี่ยไม่ได้ปิด
เออ ก็เลยดิเออ เออ เออ
แต่กูรอเนี่ยเมื่อไหร่จะหลุดเรื่องกูไป
แต่ช่วงที่หลุดเรารู้สึกยังไงเว้ยจะได้เปิดแล้วอย่างนี้ไหมฮะช่วงที่หลุดแล้วอ่ะ
สบายใจกับทั้งหลายฝ่าย
เออ
สบายใจกับพวกป้าป้าลุงลุง
เออ
ป้าป้าลุงลุง
เออ
ป้าป้าลุงลุงอะไรอย่างเงี้ย
เออยัง พี่
สบายใจให้เขาแบบว่าเฮ้ยพอเมื่อไหร่กูจะได้ลงรูปหลานวะ
เออ ได้ลงสักทีหนึ่ง
จริงๆถามพอคิดไหมว่าพอจะมีวันนี้
อืม
หลังจากใช้ชีวิตที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์กลาง
อืม
hardcore
คืนคิดไหมว่าวันนี้เราจะมีอะไรอย่างเงี้ย
ขับมอเตอร์ไซค์กลางคืน
หมายถึงขับไป
เที่ยว
หาเพื่อน
เออ
เอาจริงๆอ่ะคือผมเคยพูดไว้ตลอดอยู่แล้วว่าแบบว่าเฮ้ย อยากมีครอบครัวนะสักอายุ30กว่าอะไรเงี้ยอยากมีแล้วอยากมีลูกอยากรู้สิว่าเด็กมันจะเลี้ยงยากสักแค่ไหน
อืม เออ ท้าทายเป็นไงล่ะ
ครับโอ้โหไม่ได้นอนเลยครับผม ไม่ได้นอนน้อยมากเมื่อคืนนอนประมาณเที่ยงคืนตื่นตี
เออ
3
เออ
เพราะเวลาลูกร้องปุ๊บก็ต้องพาลงมาข้างล่างเปิดไฟแล้วเล่นด้วย
เออ เออ
ใช่
จริงๆการอืม
เพราะดีใจไหมหลายคนมองว่าลูกจะมาหนุนดวงเรา
โอ้โหก็ดีครับผมดีฮะก็ถือว่าไปด้วยกันแล้วกันนะฮะ
อืม เออ
ไปด้วยกันแล้วกัน
จริงๆตอนนี้คือน้องโฮมก็9 เดือนแล้ว
9 เดือนครับ
ถือว่าเลี้ยงอยู่ตัวแล้วไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องเหนื่อยอะไรแล้วใช่ไหมพอสหรือว่า
ตอนนี้อยู่ตัวแล้ว
อืม
คือตอนนี้สบายเพราะว่าตอนนี้คือแบบ คือผมฝึกให้ลูกนอนตรงเวลา
เออ
1 ทุ่มนอนจะไม่เร็วกว่านั้น1 ทุ่มนอนแต่จะ
เออ
นอนยาวแล้วไม่มีตื่นกลางคืนแต่ก็จะมีแบบ เวลาปกติของเขาคือนอนทุ่มตื่นตี 4:30
เออ
ตื่นตี 4:30แล้วก็เล่นแป๊บนึงแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกตอน6 โมง
อืม
กินข้าวไม่เกิน7 โมง
เออ
ใช่
อย่างเราเป็นคอนเทนต์ยูทูบเบอร์เงี้ยจะได้เห็นน้องโฮมโผล่บ้างไหมหลังจากเนี้ยพี่พอสเอามาออกบ้างอะไรบ้าง
ยังไม่แน่ใจอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ก็แบบว่ามัน
เออ
คือด้วยตัวเราเองอ่ะบางทีเราก็แบบว่า เหมือนก็ไม่อยากให้อยู่ในสื่อเยอะมากอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ว่าวงการก็ยังรอเปิด
รอได้ครับวงการรอครับผมเดี๋ยวผมขอขุนลูกก่อน
รอโฮมนะ
แต่จะมีลงรูปให้ดูอะไรอย่างนี้จริงๆผมถ่ายวิดีโอไว้เยอะถ่ายลูกกินข้าวอ่ะ
เออ เออ
ถ่ายเป็นวิดีโอฟาสไว้แบบลูกกินข้าวเอง
เออ
ฝึกให้เขาใช้มือเองแล้วคือเด็กพัฒนาการเร็วเพราะเลี้ยงแบบนี้
เออเอ้ย
ใช่ จริงๆแล้วผมไปอยู่กลุ่มแม่และเด็กใน Facebook จริงเหรอปลอมตัวเหรอปลอมตัว
เหรอ เออ
เอาเฟซอวตารหรือว่าเฟซพอจะ
ผมไม่บอกเป็นเฟซอวตารนะ
เออ
คือผมจะมีเฟซจริงของผมแล้วผมจะมีเฟซก็ไม่ได้เฟซอวตารแหละเฟซที่เล่นกับเพื่อน
เออ
แต่ผมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์และกลุ่ม Facebook เขาก็จะมีกลุ่มที่แบบเลี้ยงเด็กแบบ
เออ
BLW เลี้ยงเด็กแบบนี้ผมก็จะเข้าไปโพสต์ถามว่า
เออ
โอ๊ยลูก กินข้าวมือซ้ายเขาจะถนัดซ้ายไหมทำยังไงดีอะไรอย่างนี้เพราะตอนนี้ลูกใช้มือซ้ายบ่อยแต่บอกว่ามันฝึกได้อะไรอย่างนี้
เออ เออ แสดงว่าการเป็นคนละเอียดขึ้นเป็นคนอ่อนโยนอืม
ละเอียดมากแล้วก็คือผมไปหาหมอทุกเดือนเนี่ย
อ่ะ
ตอนนี้คือหาหมอทุกเดือน follow ตลอดว่าไอ้ตอนนี้เขาเริ่มยืนแล้วครับเขาเริ่มอะไรแล้วครับอยากเลี้ยงให้มันเต็มที่
เออ
เพราะว่าเขาก็เป็นสายเลือดของเราเนี่ยอยากให้แบบเขาโตมาแล้วเขาเป็นแบบคนที่ดีแล้วแบบเพียบพร้อม
เออ
โอ้
เออ
นี่ผม เพื่อความ
เปลี่ยนไปไหนจากเมื่อก่อนเหรอ
ทำไมเธอเปลี่ยนไป
คือตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านน่ะคือถ้าจะออกจากบ้านก็คือ
เออ
พาลูกไปกินข้าวข้างนอก
อืม
หรือไม่ก็ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
รักเด็กขนาดนี้เอาอีกคนเลยไหมคะคุณ
เดี๋ยวคนเดียวเหนื่อยมากเลยตอนนี้
เออ
เลี้ยงเองเอางี้เลี้ยงเองไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเลย
หรอไม่มีอะไรเลย
เลี้ยงเองไม่มีเลี้ยงเองครับเลี้ยงเอง
อ่ะถ้าสมมติว่าโตขึ้นแล้วโอเคแล้วเริ่มอยู่ตัวมีโอกาสไหมครับว่าเอออยากจะมีเพิ่มหรือว่าเราอยากจะคนเดียวแล้วในยุคสมัยนี้
ขอลองดูคนเดียวก่อน
เออ
ใช่เพราะว่า ตอนนี้สบายใจแล้วว่ามีลูกผู้ชาย
อ่า
เริ่มพูดอ้อแอยัง
เริ่มพูดป๊าป๊า
อ๋อ
อ๋อคำแรก
พูดแล้ว
คำแรกคือป๊าป๊าเลย
แต่ว่าคือเราก็ดีใจอ่ะพอเป็นพ่อใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วหมอบอกว่าอ๋อเด็กเขาก็จะพูดเป็นคำตั้งต้นของเขาแหละฮะ
เออ
ป๊าป๊าหม่าม้า
อ่า
อาอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกผมพูดป๊าป๊าก่อนนะครับ
อ่า
แล้วภูมิใจไหมล่ะแล้วภูมิใจไหม
นะ ภูมิใจกรี๊ดแตกเลยวะนะ เฮ้ยพูดอะไรพูดอีกรอบสิ พูดป๊าป๊าว่ะ
กินดูหน่อยกินดูหน่อย
กินดูดิ
เออเลิศ
พอแล้วของรับขวัญหลานต่างๆพี่ๆน้องๆในวงการยังไงบ้างคะพอเขารู้ว่าเรามีลูก
อ๋อก็มีส่วนใหญ่นะฮะผมจะไม่ค่อยรับอะไรส่วนใหญ่ก็จะสนิทกับเพื่อนที่มีลูกแล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่บางทีก็แบบรับส่งต่อ
อ๋อ
เพราะว่าสมมติ คือลูกเขาโตแล้วก็จะมีของบางอย่างของเล่นที่มันยังพอเล่นได้แล้วก็ผ่านมาถึงเรา
อ่า อืม
ได้ไหมพอตอนนี้ลูกผมโต
เออ
ผมก็จะเอาของเก่าเนี่ยส่งไปให้เพื่อนต่อมันจะเป็นอย่างนี้
ส่งต่อ
อ่า
สังคมคนเลี้ยงลูกจะเป็นอย่างนี้ฮะ
เออ
แบ่งปันสิ่งของครับผม
เออเลิศเลิศ
ที่ถามว่าพร้อมมองอนาคตลูกเลยไงอยากให้เป็นเหมือนเราหรือว่าอยากให้เขาเป็นอะไรยังไง
อืม
คือถ้ามองอนาคตผมว่า คือเราปล่อยให้เขาเลือกเต็มที่เลยปล่อยให้เขาเรียนรู้ปล่อยให้เขาอยากทำอะไรทำแต่ว่าอยู่ในความดูแลของเรานะอยากทำอะไรทำเต็มที่ชอบอะไรทำเลยเราสนับสนุนทุกทางขอให้มันเป็นสิ่งที่ลูกชอบ
อืม อืม อยู่ในสายตาเรา เออ อย่างการเลี้ยงลูกเราต้องคุยกับภรรยาก่อนไหมว่าเอ้ยเราอยากจะเลี้ยงทิศทางไหนหรือว่ายังไงพี่พอส
ตกลงกันครับคุยตกลงกันแล้วก็คือไม่อยากเลี้ยงเหมือนสมัยก่อน
เออ
อย่างเวลากินข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างแม่ผมอะ
อ่า
สมัยก่อนผมกินข้าวแม่ผมจะป้อนตลอด
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเลี้ยงเองก็คือพยายามไม่ป้อน
อืม
ปล่อยให้เขากินเองแล้วพัฒนาการเขาจะเร็วมากการใช้มือหยิบจับเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยหรือกินข้าวหรือจะติดคอเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยกูต้องสำลักออกมา
อ๋อ เออเออ อ๋อ
ก็คือทำให้เด็กแบบว่าพัฒนาการเร็วขึ้น
เออ
ลูกผม9 เดือนตอนนี้จะเดินแล้วอ่ะ
เอา
ใช่
ตัวโตไหมกี่กิโลตอนนี้พี่พอส
ตอนนี้สูง70น้ำหนัก9
น้ำหนัก
โล
โอ้เกินเกณฑ์นิดนึงอันนี้
นิดนึงครับนิดนึง
เออเราขุนใช่ไหมเราขุนตั้งใจขุนลูก
แต่ ขุนเพราะว่าทำกับข้าวกินเองด้วยทำกับข้าวให้ลูกด้วยก็ครบ5
เออ
หมู่นะไม่ต้องห่วงเลยนะไม่มีดราม่า
เออ
ทำไปสุดเลย
ผมอยู่กลุ่มแม่และเด็กครับ
เขาเรียนรู้ตอนนี้เลยเหรอ
ผมทำเสร็จปุ๊บผมถ่ายรูปลงกลุ่มเลย
อ่า
แบบนี้สารอาหารครบไหมครับ
อ่า
มีโปรตีนผักผลไม้วิตามินเสริมน้ำมันตับปลา
เออ
ครบไม่ต้องห่วง
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีถึงทุกวันนี้
อืม
เราเนี่ย
อืม
มีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมฮะ
ครับโอ้ทักษะในการทำอาหารครับผมแต่ทำง่ายเพราะของเด็กไม่ต้องปรุงไง
อ่า
เออใช่ใช่
เออ
แต่ก็แบบบางทีผมก็ต้องไปถามช่วงนี้ก็ต้องกินน้ำมันตับปลา พอกินแล้วแบบเด็กจะหิวเร็วกินเยอะขึ้น
อ๋อจะคืนเจริญอาหาร
ช่วงนี้ก็แบบ ช่วงนี้ เมื่อวันที่4เพิ่งไป เมื่อวันที่8เมื่อวานปะ
อืม
เมื่อวาน
ใช่เมื่อวันที่ 8
เมื่อวาน
ใช่
เพิ่งไปหาหมอมาเองหมอบอ
อ่า
เออ
กว่าก็ตอนนี้ลูกอยู่ในเกณฑ์ปกตินะไม่สูงเกินไม่ตัวเล็กเกินแต่ว่าพ่อตัวใหญ่
เออ
อยากให้เสริมเพิ่มขึ้นอีก
อ่า
อ๋อ
คราวนี้เมื่อกี้ก็ต้องนั่งก่อนเข้างานเนี่ยผมต้องไปนั่งพิมพ์อยู่ในกลุ่มแม่และเด็กครับอยู่ว่ามีวิตามินตัวไหนบ้างครับที่ทำให้ลูกสูงเร็วขึ้น
เออ
แต่เขาก็มีแบบวิตามินเอามาให้เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปสั่งในแอปส้มครับผม
เออ รู้ลึกรู้จริงอย่างนี้ข้างหลังก็ต่อไปก็คือพี่น้องเพื่อนๆเราใครมีลูกก็คือสามารถปรึกษาได้หมดเลยสิ
ตอนนี้เพื่อนปรึกษาหมด
เออ
คุณใช้แพมเพิร์สยี่ห้ออะไรฮะเฮ้ย ใส่แบบสวมกางเกงแก้ง่ายสบายมาก
อ่า
รู้หมดรู้หมดใครถามเรื่องลูกบอกได้หมด
เออเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนเดิมแล้วเนาะ
อ่า
ไม่ใช่ประเดิมตอนนี้ครับกลับบ้าน4 โมงเย็นครับผม
เออ
นอนประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
อ่า
อันนี้จะรับงานได้ไหมล่ะแล้วเวลาเป็นยังไง
อ่า
รับได้ครับรับได้รับได้รับได้
รับได้ครับ
ไม่คือเราสามารถออกอีเวนต์ได้ไหมนะวันเนี้ย พร้อมออกอีเวนต์มาอุ้มลูกออกมา
ผมเหรอผมพร้อมออกอุ้มลูกด้วยเหรอ
เออ
เดี๋ยวปรึกษาผู้จัดการน้องโฮมก่อน
อ่า
อ่า
ต่อไปงานจ้างโฮมนะแผงพ่อ
แต่ยินดีรับใช่ไหม
ยินดีรับครับผม
เออ
ถ้าเธอแพ้ครับ
โอเค
โอเค
ยินดีด้วยค่ะพี่พอสขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่ คือ
อยากพูดมานานแล้วเนาะ
ใช่มันก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้ว
เออ
คือพยายามออกไปแบบว่าพารากอนกูยังไปเลยเปิดหน้าปกติเลยเนี่ย
เออ เดินล่อเหรอ
ใส่หมวกใบเดียวเดินล่ออยู่พารากอน
วันนี้
ด้วย
insert
จะมีใครถ่ายรูปก็ว่าไม่มีถ่ายทีเออ
เออ ปกติแล้ว
โอ้โห
พาไปกินข้าวลูกร้อง ทุกคนแบบมามองหน้าแต่ไม่มีใครสนใจกูเลย
เออ
ไม่อันนี้พี่ถามว่าอะไรที่เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงลูกเหนื่อยที่สุดเลยอ่ะ
เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงลูกเหรอ
ไม่ได้นอน
ผมว่าถ้าเป็นผมแรกๆคือนอนน้อยแล้วต้องทำงานด้วย
เออ
ใช่
แต่ว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่าเช็ดอึอะไรอย่างนี้
สบายมาก ตอนนี้อึลูกฉี่ลูกหอมไปแล้วชิน
อ่าโอเคนะขอบคุณค่ะ
น้อยไหนลูก
ครับ